สบายดีพี่น้อง <laughs> สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อจ้า แม่
สบายดีพี่น้องสบายดีหมดสุขุสุคนเด้อ
มื้อนี้เขามา
สบายดีตอนเช้า
ไถพี่น้อง ไถสวน <laughs> โอ้ย
โอ้ยบ่ให้บ่อยากลงจากนี่นี่ลงแล้วแม่ลูกแม่จะเก็บไม้ออกจากแห่นี่ให้พ่อไถนี่
เว้าหยัง <laughs>
ลงเด้อ
ไถสิปลูกหมากโมหมากแตงพี่น้องปลูกหมากถั่ว
โอ้ยบ่อยากลงได้เพิ่นบ่อยากลง เบิ่ง
อีพ่อไถแต่เช้านี่เลยพี่น้องเด้
ไว้
ไถเป็นสามไร่เนาะแม่
จะแข่งเปิดน้ำใส่ เสียงดังเจ๊จีดอากเสียงใดได้พี่น้อง <laughs> เปิดน้ำซะน้ำมันแข็ง ไถแล้วก็มันแห้งแห้งแล้วก็ที นั่นแล้วบัดนี้
ขุดเป็นขนาดแม่นบ่
เฮ็ด ขุดเป็นคันคูเป็นอันนั้นแล้ว สิเอามาคั่วมาแตงลงพี่น้อง
<laughs>
พอได้กินพอได้อันแก้แน่ <laughs> แถวโน้นน่ะก็สิเอาอันนั้นมาก้า เอาอัน มะเขือเด้
อืม
สิปลูกมะเขือปลูกเครื่องปลูกหยังก็บ่ได้แล้วคันยามฝนก็เบิดมะฮุ่งหมากหยังตายเบิดมะกล้วยแม่หยังก็มันบวมน้ำ พ่อก็ไถแต่เช้าพู้นพี่น้องเอ้ย
มันเป็นห้องน้ำไหลลงมานี่
ถ้าเราปลูกหมากโมช่วงนี้ก็ได้เลยเนาะ
อืม
ปลูกไว้นี่ครับพ่อสิปลูกอยู่นาแซงพู้นว่าปีนี้
อืม แม่นแล้วปีกายปีซืนนี่ก็ปลูกอยู่อันนาพี่น้องน้องคอนกับไอ้กั้งเนี่ยเที่ยวไป
อยู่นาแซง
รดตอนแลงแล้วโรงเรียนแล้วก็ไปรดหมากโม
แพงอีหลีเนาะ พ่อก็บ่ยอมเซาเมื่อยอีก ยังบ่ยอมกินข้าวอีกแล้วก่อนว่า
มันแดดอีพ่อว่า
แกตอนนั้นก็พ่อสิเอาบ่ล่ะ
สวยจักหน่อยแฮ่งแดด ฮะ
แกตอนนั้นก็สิเอาบ่
จ้ะ ยังอันนั้น
นอนสบายดีดิลูกสบายดี อยากลงบ่เอาลงซะลงลง
โอ้ย <laughs>
เอา ไปใช้บัดนี้ ฮะ ลงก็บ่ไปใช้โหสิไปใช้ลูกล่ะ ไปแล้วผู้เอายังไปเลย
สิเมื่อบ่
ฮะ
<laughs>
มาเด้อมาเด้อมาพี่เจ้าลูกเด้อ ตื่นแล้วก็มานำโลดแล้วไปใส่ก็บ่ได้ไล่กันมาโลดแล้ว
อ้าว
ยังลูกล่ะ
<laughs> อีพ่อไถแล้วแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> หากะไถแล้วเมื่อกี้นี่รถไถก็เอาขึ้นไปล้างแล้วเลยพี่น้อง อีพ่อเพิ่นล้างไว้เลย
รถบังคับสะอาดรถ
พ่อปั่น คันมัน
เป็นอาชีพแล้วลูกล่ะอันนี้
ขาดไปหลุมพู้น ส่วนทางเทิงอันโน่นอันนี้ก็อีแม่เพิ่น สิขุดอันปลูกอันนั้นเด้อพี่น้องปลูกต้นมะเขือ <laughs> สิขุดคุ้มปลูกต้นมะเขือแถวนี้พี่น้อง <laughs> พอปานคันอยู่ น้องอนนท์กับอีแม่ก็พากันนั่งอยู่เทิงพุ่นเด้อพี่น้อง ปลูกหยังแหน่พ่ออันนี้
ว่าจะปลูกมักโม่ ปีนใจแล้วมักแต่งนี่คือชิมัน ยาก ปลูกมักโม่รู้ละ สำบายมันง่าย
ปลูกหมากโมหมดนี่
มักโม่มันสะดวกกว่า
แม่น ขายก็ได้ดีกว่าหมักแตง <laughs>
ป่านยันว่าฝนตก ให้หญ้าเนา ยันว่าฝนตกลงอีก ป่านเนี่ย ให้หญ้าเนานะ
ยังสิขาดบ่พอหรือแนวใด
บ่เร็ว
เอาเฮ็ดได้ค่ะ
มีแต่
ขุดเลย
บักที่พกใคร คุณคือทีนึง
อืม
พอให้น้ำมา ปั่นเรือนี่ เห็นว่าฝนตกนะ เป็นให้งานเอา
แดดอีหลีพี่น้อง แถวเทิงหาอีแม่เพิ่นว่าสิพา ขุดอันนั้นน่ะพี่น้องขุดปลูกมะเขือแล้วก็ มะเผ็ดเพียงหั้นแหละพี่น้อง <laughs> กอหน่อไม้กะ <laughs> พู้น น้องอนนท์
มึงลูก <laughs> พาหลานนั่งอยู่ห่มพี่น้อง
<laughs>
แดดแหละผู้นั่งกินข้าวได้เพิ่นได้
สิปลูกมะเขือกับหยังแหน่แม่อยู่ทางนั้น
เบิ่งแล้วสิปลูกมะเขือข้างกบ เขือข้างกบแม่ซื้อมาไว้แล้วสิอันสิกล้าเด้
อืม
มะเพ็ดบางอย่างนั่นแหละ หมากไม้แนวอื่นเขาก็ปลูกบ่ได้ฮอดยามฝนมันก็ท่วมมันนะ บวมเบิด ว่าผู้น้องอนนท์กับพี่น้องผู้หนึงไปผู้หนึงเอาได้
ปีกายนี่ก็ ปลูกอัน กกหมากมี่ ปลูกกกหมากมี่ก็ตาย
ตายน้ำท่วมน้ำมันฮอดยามฝนแล้วก็
กกหมากหุ่งก็บวมหมดตายหมด
ท่วมเบิดน้ำไหลลงมาโฮมในหั่นเด้ นอน เพราะผู้หาออกอยู่
แดดแรงเนาะแม่ 2-3 มื้อมานี้
แดดอันนี้พ่อเจ้าเฮ็ดหยังลูก
ป่านนั้นนะให้ฝนตกเพิ่นว่าบางทีฝนตกให้มันบวมน้ำให้หญ้าตาย สิปลูกหมากโมได้บัดนี้
เปลี่ยนใจแล้วบ่
<laughs> ดีใจแล้ว
ไถแล้วซองจิตซองใจพี่น้องอยากปลูกมักโม่แน่ว่ะอยากปลูกมักถั่วมักแตงแน่
ทีแรกว่าสิปลูกแต่หมากถั่วหมากแตงบัดเดี๋ยวนี้บ่เว้าเมื่อกี้นี้สิปลูกหมากโมหมดเลยเพิ่นว่า
ปลูกโมหมดบ่บัดนี้
มันสบาย
ก็ตามใจพ่อเจ้าหั่นแหละ อุ้ยลูกหลานพ่อ
<laughs> อีพ่อก็มาพักผ่อนแล้วพี่น้อง
สบายดีทุกคน
โอ้ยพาดกระแจโอ้ย
ป๊า
นั่น
มีกระแจดิ่งเลย
เพียงลูกล่ะกระแจน่านกระแจรถไปแล้ว ลงขี้ตุ่มแล
เอาบ่ เฮิก้บ่เบา
ว ลงตุ่มแล้ว กระแจรถ
เบิ่งสิเอาให้
ให้ได้สาวให้ลูก สาวให้เด้อ
เพิ่นบีกระแจรถหิน
แล้วก็จะโยนแห้งหลายลูกล่ะ
เอ้า
ฮอดแดดแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ห่มแล้วพอกับเมื่อยเลย หายใจมะงาบมะงาบแล้ว
แดดมันแดดสวยเพื่อประกอบเต้นมันเพื่อมั่งเต้น
กาไทยกาลายเติบเด้เกือบ เป็นซองให้พุ่นละซองให้หน้าพุ่นละพี่น้อง
แม่น
คันว่าไล่สกันทัน
สลามอันนี้ที่แรกว่าสิเอาไว้ใส่เครือหมากแตงหมากถั่วพี่น้อง สุดท้ายบ่ได้ปลูกเลยเปลี่ยนใจสิปลูกหมากโมแล้วกะ
พอปิ้นใจโลดว่าไทยแล้วปิ้นใจ
ถ้ามันแห้งเพียงพู้นแหละพี่น้องจั่งสิจูด
จะปลูกหมกโมแล้วก็สลามนี่มันแห้งแล้วก็จะจูดทิ่มเลยลูกเอ้ยไปพอจะจูด
ปลูกหมากหม้อมันสะดวกกว่ามันง่าย
ง่ายกันง่ายเนาะ
บ่ได้ใช้ข้างใช้หยัง
อันนี้หมกโมเฮากะ
มีแต่ใช้พุ่นแล้วแล้ว
หมกโมนี่คันเป็นหมกโมน้อยนี่อาศัยให้ขายให้แต่เด็กน้อยนักเรียน
แม่นหน่วยละพันหน่วย500
เป็นหน่วยละพันหน่วย2,000ให้อโนหันแล้วมาอันไหนอันนี้แหละ ให้อนนท์เพิ่นแล้วมาทุบในสวนนี่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วทุบหมกโมเนาะลูกเนาะ เบิ่งจักสิเป็นบ่เป็นเป็นอยู่ดอกหน่วยเนาะ
<laughs> ต้นหยังก็แม่นี่
ฮะต้นมะคันทะโรดอันนี้ลูก
ยังไม่เป็นหมากจักเทื่อเดะเนาะ
บ่ งำกับกกอันนี้ได้พอเจ้าออกแล้วกกอันนี้ก่อนหน่อไม้ นี่กกวิกอีก หน่อไม้ก็หลายพี่น้องแหนงหน่อไม้บงเต็ม2-3กอนะ แต่ก็บ่อยากแหละ
กินจนเบื่อ
กินตลอดเวลาพุจักมื้อนี้แหละจักสิอยากอีก มื้อใดอยากกินแกงหน่อไม้แล้วสิไปป่าไปดงผู้ใดหาหน่อไม้ไร่มาแกง
<laughs>
ลูกฮักอยู่ทางสวรรค์ก็คิดอยากกินแกงหน่อไม้ไร่ว่ะ จักมื้อใดว่างบ่แล้วสิพาพ่อไปหาฝากมื้อให้เพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้ว่ะพี่ได้ลูกหลานพี่ของเจ้าพี่
ไปหาจุดหน้าจั่งสิฝากให้เพิ่น
พี่บอกอ้ายสิ้นนี่
พากันมานั่งพักผ่อนพี่น้อง
พักเย็นเลยเด้
น้องนนท์ เอาพี่น้องกาคลิปนี้กาขอลาไปก่อนเด้อจ้าพักช่องน้องคอนสวรรค์K3เลยเด้อจ้าพี่น้อง
ฝากติดตามลูกสาวด้วยพี่น้องทุกคน
ฝากลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อขอบมกขอบใจหลายๆที่มารับชม
ลาไปก่อนพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย